เสี่ยงทำไทยอ่อนแอ เจิมศักดิ์จี้แพทองธารพ้นนายก นายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง อดีตสมาชิกวุฒิสภา สว โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่า คุณแพทองธาร เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติ ควรจะยุติการทำหน้าที่ผู้นำประเทศ และยุติการแถลงข่าว โดยเฉพาะข่าวที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศ ที่ผ่านมาคุณพูดจาสับสน ไม่มีประเด็นชัดเจน ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ หากเป็นกิจการภายในประเทศคนไทยด้วยกัน ก็รับได้ยากอยู่แล้ว แต่การแถลงข่าวที่โต้ตอบและสัมพันธ์กับต่างประเทศ ยิ่งออกอาการดูไม่มั่นใจ ไม่เข้าใจทั้งบริบทและเนื้อหา ฟังแล้วเหมือนท่องหนังสือมาตอบ หลีกเลี่ยงการตอบคำถามของสื่อมวลชนอย่างตื้นเขิน ประเทศเพื่อนบ้านที่ขัดแย้งจะไม่เกรงใจ ดูหมิ่นสถาบันของไทย รวมทั้งคนไทยว่าอ่อนแอ ไม่มีความรู้ อ่อนหัด อ่อนเยาว์ อ่อนความคิด กรุณาหยุดพักรักษาตัวสักหกเดือน หรือนานกว่านั้น จะเป็นที่โรงพยาบาลตำรวจหรือที่ไหนก็ได้ เพื่อเห็นแก่ประเทศชาติ ให้คนอื่นทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศที่รอบรู้ กล้าตัดสินใจ รู้จักเจรจาต่อรอง แสดงท่าทีกับต่างชาติอย่างเหมาะสม เป็นที่น่าเกรงขามกับอริราชศัตรู สังคมไทยยังมีผู้ที่มีความสามารถเป็นผู้นำที่ผนึกกำลัง ผนึกความเข้าใจ และความตั้งใจของคนทั้งชาติ โดยเฉพาะในยามนี้ที่คนไทยขาดความเชื่อมั่น มั่นใจต่ออนาคตของประเทศที่ตกต่ำทั้งทางเศรษฐกิจ การเมือง และการต่างประเทศ